สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สมปองเปิดใจ หลังเจอแฉยับ ดราม่าถล่มหนัก สมปองเปิดใจหลังเจอพูดถึงอย่างหนัก หลังจากที่เจอกระแสดราม่าถาโถมเข้าใส่ทิดสมปอง หรือนายสมปองนครไทยสงฆ์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ทั้งเรื่องที่มีปัญหากับติ๋มทีวีพู รวมทั้งเรื่องที่ดินสปกสามร้อยไร่ ที่กำลังอยู่ระหว่างถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในขณะนี้ และเมื่อช่วงเช้าก็ยังถูกกลุ่มคนดังแฉถึงเรื่องที่สมปอง ลบไลฟ์กล่องสุ่มบุญ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ทิดสมปองได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กสมปองนครไทยสงฆ์โดยระบุว่าความจริงเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ และความสง่าผ่าเผยในชีวิตหลังจากนี้ไป คือแม้จะเป็นเรื่องที่ผมควรพูด ผมก็จะไม่พูดถึงมันอีก ถึงแม้ว่าผมจะมีพื้นที่และมีโอกาสในการโต้ตอบมากแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่ยังมีคนติดตามผมในพื้นที่แห่งนี้ ผมจะยังเดินหน้าต่อ เพื่อสร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนที่รักผม ได้มีความสุขไปด้วยกัน ในพื้นที่ของผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ จากใจสมปอง อย่างไรก็ตามหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ